กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป อี เอ็กซ์ ตัวไหนที่น่าเปิดและน่าทำบูสสามตันนะครับ จะมีตัวอะไรกันบ้างนะ แล้วผมจะบอกเหตุผลคร่าวๆของผมด้วยนะว่าทำไมถึงเป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้ ทำไมตัวละครนี้ถึงน่าเปิดที่สุด ทำไมตัวละครนี้ถึงน่าทำบูสตันมากที่สุดนะครับ อันนี้คือที่จริงผมก็เคยทำไปแล้วแหละว่าตัวไหนที่น่าทำบูสสามตัน นะครับ อ่าเดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ ตัวที่น่าทำบูสสามตันเนี่ย ผมจะให้เป็นแค่ เอ่อ ถ้านับนับแค่ อี เอ็กซ์ เนาะ ผมจะนับแค่ อี เอ็กซ์ อย่างแรกคือ อี เอ็กซ์ ครับผม อย่างที่สองคือเป็นสีพิเศษครับ อ่า เมื่อก่อนเนี่ย อาจจะเป็นพวกโซออนใช่ไหม ก็จะเป็นพวกไคโดโล ยามาโตะ วิ่ง หรือพวกรุจิ แต่ว่า ตอนเนี้ย เอ่อ ที่จริงรุจิมันเข้ามาทีหลังหนวดขาวอะเนาะ ที่จริงไอ้ซับอันเนี้ยมันก็มานานแล้วแหละ แต่ว่า แค่พูดยกตัวอย่างเนาะ ถ้าถึงเมื่อก่อนอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีซับขาวดำอ่ะ มันก็จะเป็นตัวละครพวกนี้เนาะ ประมาณนี้ว่าเป็นโซออนเนี่ย แล้วเป็น อี เอ็กซ์ เนี่ย มันก็น่าทำบูสสามตันที่สุดแล้วนะครับ แต่พอมา เป็นใน meta ใหม่ ที่มีซับสีสว่างกับสีมืดเข้ามานะครับ ซึ่งไอ้สองสีนี้เนี่ย มันเป็นสีที่ ตัวละครเนี่ยมีซับน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ได้ค่าซับเยอะที่สุดในเกมนะปัจจุบันเนี่ย ได้ซับสูงสุดเนี่ย ถ้าทำเนี่ยได้ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นิดๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จุดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มันจะได้ประมาณนั้นนะครับ ถ้าปกติซับสีอื่นๆเนี่ย ถ้าทำบูสตันทุกตัวนะครับ จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง เท่านั้น นะครับ ถ้าเทียบกับสีพิเศษ มันจะได้เยอะกว่าประมาณ ราวๆอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนั้นนะ ก็ ถ้าเทียบกันระหว่างสองสี ยังไงก็ต้อง เลือกสีพิเศษอยู่แล้วเนี่ยครับ ส่วนเวลาสีพิเศษเนี่ยเอาไปใส่สีปกติผมก็เคยพูดบ่อยๆนะว่ามันจะได้ร้อย เอ้ย ได้สิบ เอ่อ หนึ่งตัวเนี่ยมันได้ สิบหกจุดสาม หรือจุดสี่นี่แหละนะครับ ซึ่งมันพอๆกับตัวละคร บูสสามตันเลยนะ บูสสามตันของสีนั้นๆเนี่ย ได้ สิบหกจุดแปด มั้ง อันนี้ได้ สิบหกจุดสาม ซึ่งต่างกัน ประมาณนิดนึงนะครับ ศูนย์จุดห้า ต่อตัวนะครับ ซึ่ง ผมก็เคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่าผมอะไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาตัวละครสามดาว มา อัพตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่อัพแบบนี้ ซึ่งที่ผมอัพเนี่ยคือผมอัพไปไต่นะครับ แล้วผมไม่อัพจนสุดทุกคนเห็นปะมันจะเสียไอออบออบตรงเนี้ยหนึ่ง ซึ่งถ้าสมมุติไปทำตัวสี่ดาวมันใช้สิบ ต่อต่อเอ่อ ต่อหนึ่ง skill นะ ซึ่งตัวหนึ่งอ่ะใช้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบ นะครับ ทุกคนลองคูณไปแล้วกันนะ ซึ่งมันใช้เยอะครับ ถ้าสมมุติทุกคนไม่ประหยัด ทุกคนไปทำตัวละครพวกสามดาวกับสองดาวขึ้นมา ไอไอของพวกนี้มันก็จะหมดครับ มันก็จะไม่ตกถึงตัวสี่ดาวนะ ซึ่งผมเลยแนะนำว่าถ้าคุณจะทำเนี่ยคุณแนะนำให้คุณทำสี่ดาวแบบนี้ครับผม ซึ่งผมก็แนะนำไปทุกคลิปแบบว่า เอ่อ ตัว ที่ควรทำก็คือเป็นสีพิเศษนะครับ อย่างผม ผมก็แลแอลลาครับผม แอลลาตอนนี้ผมได้ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เศษแล้ว ไม่ใช่ดิ อ่า ขาดอีก สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เศษจะเวลร้อยนะครับ ตัวนี้ผมจะทำบูสตันนะ ซึ่งมันเป็นตัวฟรีครับผม แล้วตอนเนี้ย สีที่คุ้มค่าที่สุดคือสีดำครับ เพราะว่าสีดำยังไม่เคยมีตัวละครสองดาวและสามดาวมาเป็นซับเลยครับผม ไม่มีนะ มีแต่สีขาว แล้วสีดำเนี่ย มันเวลามันเอาไปเล่นแท็กเนี่ย ไอ้แท็กที่มัน คุ้มที่สุดก็คือโลกใหม่ครับ สร้างความเสียหายให้กับศัตรู ถ้าเสียเปรียบเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เยอะมากนะ ถ้าที่เสียเปรียบ ซึ่งก็คือทุกสียกเว้นสีขาวกับสีมันเองนะครับ เท่ากับว่าสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวโดนหมดนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นถึกกับสีเดียวกัน ส่วนไอ้สีขาว แท็กของมันเนี่ย ผมมองว่าไม่ค่อยมีแท็กอะไรที่เข้ากับมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแท็กไอ้โลกใหม่ที่มันเข้ากับสีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีโซออนแกนไลน์โลกใหม่เนาะ ความเสียหายจากศัตรูถ้าได้เสียเปรียบลดลง ถ้าที่เสียเปรียบ ที่จริงอ่ะ ถ้าดีสุดของสีดำก็คือโซออนโลกใหม่ แต่ผมมองว่าทำยากครับ เพราะว่าสีดำตอนนี้ยังไม่มีโซออนสักตัวนะครับ ซึ่งกว่าจะเก็บครบหกตัวก็คงยากเกินไปนะครับ หรือไม่ก็ต้องอาจจะต้องเอาตัวละครสีอื่นๆมาช่วย นะ เนี่ย อันนี้ก็จะมีสร้างกับสร้างความเสียหายกับศัตรูธาตุเดียวกันเพิ่มขึ้นของ X-Blue แต่ทุกคนจะเห็นไหมว่าสีขาวเนี่ยไม่มีแท็กไหนที่มันตอบโจทย์แบบว่า สร้างความเสียหายกับศัตรูธาตุที่ได้เปรียบเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะครับ แท็กเนี้ยที่เข้ากับสีขาวไม่มีนะ ซึ่งแท็กที่เข้ากับสีดำอ่ะ มันมีครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงแนะนำว่าตัวละครที่ควรเปิดและตัวละครที่ ควรปั้นบูตันถึงเป็นสีดำ นะครับ และเป็น อี เอ็กซ์ นะ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น อี เอ็กซ์ เพราะว่าเศษเนี่ยมันไม่สามารถแลกได้ครับผม และไม่สามารถ drop ได้ จาก เนี่ย นี่แหละครับ ตัว ดีเจ เนี่ยมันจะเอามาเอาการรับโชคแล้วก็ สามารถ เอ่อ drop ได้ใช่ไหม ได้ถ้าชนะเนี่ยก็ได้ตาละหกนะครับ ถ้าเป็น ดีเจ นะ ถ้าเป็นตัวละครฟรี ก็จะได้ตาละสิบสองนะครับ ถ้าเวลร้อยนะ ถ้าเวลร้อยก็จะลดไปนะครับ ดีเจ เหลือสาม ตัวตัวฟรีเหลือหกนะครับ แล้ว นี่ครับผม ถ้าคุณจะทำ อี เอ็กซ์ ทำ Legend Boost ตันเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณต้องมาเติมนี่ครับ แต้ม Battle ครับผม ว่าเนี่ยมันเป็นตัวแรก แลก Legend ครับ ที่คุ้มที่สุดละ แต่แค่ แต้ม Battle เราต้องขยันเล่นหน่อยนะครับ เพราะ Legend มันทำอย่างนี้ได้ ผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ทำ boost ตันนะ ถ้าคุณจะทำ boost ตันคุณมาแลกอันนี้เอานะครับ ไม่ต้องไปวิ่งนะครับ เปลืองนะครับ ไปเล่นวิ่ง อี เอ็กซ์ ดีกว่า เพราะ อี เอ็กซ์ ไม่สามารถแลกตรงนี้ได้ มีสองอย่างที่ได้ก็คือมีเศษทอง ครับเอาไปวิ่งแค่นั้นเองนะครับ เพราะงั้นผมเลยมองว่าตัวที่คุ้มค่าและทำมากคุ้มค่ามากที่สุดก็คือจะเป็นตัว อี เอ็กซ์ ครับ ตัวละครสีดำนะครับ คือ อี เอ็กซ์ แล้วเป็นสีดำจะคุ้มที่สุด เพราะเวลาคุณถ้าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มองเรื่องขายอย่างเงี้ย เอ่อเราไม่ได้คิดว่าจะเติมเนี่ย ตัวละครพวก Legend เนี่ย ก็ลองลงมาจาก อี เอ็กซ์ นะครับ ในการที่คุณจะเอาไปวิ่งไปทำบูตตันนะ แต่ถ้าคุณมองถึงอนาคต เอาไปขายด้วย อี เอ็กซ์ ก็ตอบโจทย์ครับผม เพราะเวลาทำ อี เอ็กซ์ บูตตันเนี่ย ไอ ดี คุณจะมีราคามากขึ้นนะ อย่างเช่นสมมติแล้วยิ่งเป็นตัวสีดำอ่ะ สมมติว่าคุณทำกราฟบูตตันราคาก็จะขึ้นใช่ไหม คุณทำโรเจอร์ดำบูตตันเนี่ยก็ราคาขึ้นอีก แล้วตัวละครหน้าจะเป็นหนวดดำอย่างเงี้ย ถ้าสมมติคุณทำหนวดดำตันอีกอ่ะ มันก็ราคาขึ้นอีก เนี่ยผมพูดถึงอนาคตเลยนะ ผมว่าหนวดดำไม่ได้เป็นสีดำแหละ ซึ่งก็ กลับมาที่เดิมว่า ตัวละครแบบไหนน่าเปิดและตัวละครแบบไหนน่าทำบูตตันเนาะ อันนี้ที่ผมพูดเหตุผลคร่าวๆก็คือ อย่างแรกถ้าคุณจะเปิดคุณให้มองสีก่อนเลยว่าเป็นสีพิเศษไหม เพราะว่าสีพิเศษมันสามารถทำเป็นซับได้กับทุกสีนะ ได้ สิบหกจุดสาม อ่ะ สิบหกจุดสี่ นะ ช่างมันเถอะ สิบหกจุดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่คือขั้นต่ำอ่ะ ถ้ามันใส่สีพิเศษบูตตันเนี่ย มัน มันได้ก็คือได้เยอะนะครับ เท่ากับว่ามันก็ประหยัดซับเราได้ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติทำบูตตันเนาะ สมมติคุณทำแชงบูตตันอย่างเงี้ยคงประหยัดซับได้ตัวหนึ่ง แต่ว่า แต่ที่ผมบอกว่าทำสีดำจะคุ้มที่สุดนะ สีขาวเนี่ย มันก็ถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่าคุ้มครับรองลงมาจากสีดำนะ ถ้าใครไม่มีสีดำจะทำสีขาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุ้มที่สุดก็จะเป็นสีดำนะแต่ที่ผมเคยแนะนำไปทุกคลิปก็ยังมีคนบอกว่า มันไม่คุ้มค่าแก่การทำนะ ตอนนั้นนะครับเอ่อ คือที่ผมแนะนำไปในคลิปนั้นนะก็มีคนบอกผมว่ามันไม่คุ้มค่า มันถ้าคนไปทำตามเนี่ยมันเสียทรัพยากรเยอะ ทำไปก็ไม่คุ้ม ทำทำไม คนอื่นไปปั้นตามเนี่ย ปั้นตามแล้ว ใช้ใช้เล่นๆมาตกเมตา ทำไง ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายในเหตุผลในคลิปไปแล้วแหละ แต่ผมก็ ไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นั้นนะ ก็มาตอบให้อีกรอบแล้วกัน ก็คือจะเป็นเหตุผลข้างต้นก็คือ ถ้าตัวละครนั้นเราทำบูตตันสมมติเป็นกราฟเนาะเราตากราฟตก meta สมมติมีตัวละครที่ ตี หลายฮิต มีอมตะหลายฮิต กราฟมันจะเก็บพวกอมตะนะครับ แต่ก็แก้ยากนะกราฟอะยังไงกราฟมันก็ยังโหดอะเอ่อถ้าสมมติพูดในกรณีที่มีตัวแก้ได้แล้วกันผมคิดไม่ออกนะครับตอนนี้ตอนนี้คิดไม่ออกมันจะแก้ยังไงนะขนาดคุซันที่มาก็ยังไม่ใช่ว่าแก้ดาคัก ทุยไม่ใช่ <laughs> จะแก้กราฟได้ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่เล่นคุซันก็จะรู้นะว่ากราฟเนี่ยมันก็ฆ่าได้เหมือนกันนะมันไม่ใช่แก้ขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่ได้เหมือนกับ เอ่อเจอดำเจอกับ เอ่ออะไรนะ หนวดขาวอย่างเงี้ยอันนี้คือแก้ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวละครกราฟอย่างเงี้ยคุซันมาก็ไม่ได้แก้ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูกราฟมันก็ยังฆ่าคุซันได้อะสวนได้แต่ไอ้เจอดำเนี่ยคือหนวดขาวสวนไม่ได้เลยนะครับ เออ เพราะงั้นเนี่ย ตัวกราฟเนี่ย ผมเลยมองว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดนะในการทำบูตันแต่ถามว่าในกรณีที่ worst case scenario ก็คือในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ก็คือกราฟตก meta อ่ะตอนนั้นเราก็ไปซับได้อยู่ดีนะครับ ซับเราก็ได้ attacker โลกใหม่ซึ่งเป็นเทอ่าซึ่งเป็นซับที่สำคัญของ สีดำอยู่แล้วนะครับก็คือโลกใหม่แล้ว attacker ยังไง attacker โลกใหม่มันก็ได้ใช้นะ ถึงเราจะไม่ได้ได้ attacker แต่เราก็เอาแท็กโลกใหม่ได้นะครับซึ่งมันคุ้มค่ามากๆในการทำสีดำเรามีทับโลกใหม่ เอ่ออย่าง เนี่ยตอนเนี้ย มันก็จะมีโลกใหม่ก็คือ Atlas นะครับที่มีโลกใหม่กับ กราฟที่มีโลกใหม่นะครับนี่ Attacker โลกใหม่นะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวที่มีโลกใหม่แล้วเป็นสีดำเนี่ยมันคุ้มค่ากับการทำบูตตันนะ อันเนี้ย คือ มันจะได้ทั้งซับด้วยได้ทั้งเมนหลักด้วยนะครับผมเลยมองว่ากราฟมันคุ้มค่าที่สุดนะอันนี้คนจะไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะไปทำพวกตัวละครอื่นก็ได้นะจะไปทำรุจิบูตันก็ได้หรือว่าจะไปทำโรเจอร์ดำไม่ใช่ดิจะทำโรเจอร์ธรรมดาก็ได้นะไม่ต้องทำโรเจอร์ดำอะไรอย่างงี้นะแต่โรเจอร์ดำมันไม่มีแท็กของโลกใหม่แต่มันเป็นสีดำครับ ผมก็มองว่ามันก็ทำบูตันแต่ถามว่าคุ้มค่าเท่ากราฟไหมก็บอกเลยว่าไม่นะครับ เอ่อแต่ผมก็มองว่าทำบูสตันเนี่ยคุ้มนะครับสำหรับเจอดำนะเพราะว่ามันเป็นสีพิเศษไง แต่ที่ผมเคยพูดตลอดว่า ตัวละครที่เป็นสีพิเศษเนี่ยทำบูสตันไปยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่ากว่าตัวละครใหม่มันจะมาเนี่ยแล้วมันจะเป็นสีดำไหมก็ต้องมาดูอีกพอเป็นสีดำมันก็ต้องมาทำบูสสามตันอีกแล้วกว่าจะทำตันได้เนี่ย ผมมองว่ายังไงเจ้าดำอะทำมันก็คุ้มนะครับเพราะเราทำมาเสร็จปั๊บ เราก็ไปซับได้ เราก็คือเอามาเป็นซับก่อนเราก็จะได้เท่ากับว่าเราจะมีกาบูตันกับเจ้าดำบูตันใช่ไหมแล้วตัวละครสีดำตัวอื่นมาเราก็ต้องค่อยๆทำอยู่ดีนะไม่ใช่มาวันแรกปั๊บเราดันขึ้นบูตันได้เลยอ่ะมันก็ต้องใช้เจ้าดำไปก่อนแล้วกว่าจะเปลี่ยนอ่ะเจ้าดำผมมองว่ายากนะเพราะว่าการที่เราจะทำตัวละครบูทสามตันสิบตัวสีดำอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากครับทุกคนขนาดใช้ตัวฟรีด้วยก็หักไปสักสองสามตัว สุดท้ายอ่ะ มันก็ยากอยู่ดีนะครับ การที่เราจะเอาตัวละครสีดำแบบ อ่าไป <laughs> สิบตัวบูตตันเนี่ยอ่า ยากยากมาก ตอนนี้ผมได้หนึ่งตัวก็คือกราฟนะต่อไปก็จะเป็นเจ้าดำนะครับ ซึ่งผมก็ภาวนาให้ตัวละครต่อไปเนี่ย อี เอ็กซ์ อ่ะมันเป็นสีดำนะผมจะได้เอามามาวิ่งคู่กับเจ้าดำเนี่ยแล้วผมจะได้ทำสองตัวนั้นเนี่ยบูตตันนะเพื่อที่จะเอามาเป็น sup ด้วย main หลักด้วยนะครับ เจ้าดำผมก็จะมองว่าเป็นตัวที่เก่งนะมันก็เอาไปเล่น main หลักได้ด้วย sup ได้ด้วยก็เลยมองว่า ตัวมันก็ยังแบบ strong อ่ะ ถึงมันจะโดนคุซันกับกราฟหนักก็เถอะ <laughs> แต่มันก็ยังเป็นตัวละครที่แบบว่าพลิกเกมได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ แถมไม่วิ่งไปดึงธงแรกได้ดีด้วยนะ ธงกลางนะครับ skill เคลื่อนที่ก็มีนะครับ skill อมตะก็ได้นะครับ อืมแต่ถามว่ามันเล่นดีเหมือนเมื่อก่อนตอนหนวดขาวอยู่ไหมมันก็ไม่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกสุดท้ายมันก็ลงมาเป็น sup นะแต่สุดท้ายผมว่าตัวละครพวกนี้มันก็กลับมาเล่นได้เรื่อยๆแหละนะครับ อืม meta นี่อาจจะเล่นยากเงี้ยอาจจะต้อง เล่นตัวอื่นแทนเงี้ย มันอาจจะเล่นไม่ได้โหดเท่ากับตอนที่มันมาแรกๆแต่มันก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้มันไม่ได้เหมือนพวกตัวเก่าๆที่แบบ อย่างผมยกง่ายๆแล้วอย่างโอเด้งเงี้ยอ่ะอันนี้คือเล่นไม่ได้เลยนะครับ คือสู้สู้พวกตัวใหม่ๆไม่ได้เลยแยกธงกลางก็ไม่ได้นะเคลื่อนที่ก็สู้ตัวใหม่ๆไม่ได้นะครับ แต่ตัวใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสุดละสำหรับตัวใหม่ๆนะ คือการบินของซาโบกับการวิ่งของเจ้าดำอย่างเงี้ยมันก็พอๆกันนะ เวลาเวลาไปเจออย่างเงี้ย คือแย่งธงกลางกันอย่างเงี้ยผมว่าพอๆกันเพราะว่าเจ้าดำมันก็ชาร์จมา ไอ้ซาโบมันก็ชาร์จบินมาอย่างเงี้ยมันก็ผมว่าถึงตรงกลางพอๆกันไม่อยู่ที่เชิงละว่า จะจะเขาเรียกว่าไงรังสรรค์จะสร้างสรรค์ยังไงเนี่ยเพราะการที่ อ่าซาโบอย่างเงี้ยมันก็จะมีเทคนิคคือการลงเครื่องก่อนใช่ไหมเวลาเรา ไม่ใช่ดิลงเครื่องทีหลังเวลาเราเจอซาโบด้วยกันแต่ถ้าเวลาเราเจอเจอไอ้อะไรเนี่ยเออ เจ้าดำอย่างเงี้ยเจ้าดำเนี่ยผมมองว่ามันวิ่งนานกว่าซาโบบินนะ มันวิ่งนานกว่าแล้วก็เวลามันโดน damage เนี่ย มันเอา damage มาเป็นแรงปาดได้นะครับ ปาด skill สองนะครับ เอ่อชาร์จมาอย่างเงี้ย คืออันนี้ก็แล้วแต่เชิงนะคือสมมติซาโบลงอ่ะไอ้เจ้าดำสมมติมันยังมันยังวิ่งอยู่อย่างเงี้ย มันปาดทีหลังอ่ะมันก็ได้ธงกลางเหมือนกันนะครับ การวิ่งถ้าสมมติเจ้าดำวิ่งทีหลังเนี่ย หรือว่าซาโบลงเครื่องก่อนอย่างเงี้ย อ่ามันก็ได้ธงกลางได้เหมือนกันผมถึงบอกว่ามันอยู่ที่การสร้างสรรค์ละ ว่าจะเล่นยังไงนะครับสำหรับสายวิ่งผมมองว่ามันค่อนข้างแบบ สุดละมันแบบมันสุดเพดานละ ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมีมากกว่านี้ไหมอ่ะ ถ้ามากกว่านี้อ่ะมันต้องเป็นแบบ เอ่อ หมัดวิ่งแล้วอะผมว่านะ หมัดวิ่งนี่ยังไม่เคยเจอนะครับ แต่ผมว่าในอนาคตน่าจะมีมีแต่หมัดโล่ แล้วก็เป็นสามสายไปเลยหมัดโล่วิ่ง แล้วก็สามสีใช่ไหม แต่ไม่เคยเจอหมัดวิ่งนะเจอแต่โล่วิ่งอะไม่เคยเจอหมัดวิ่ง ว่าถ้าจะพัฒนาให้เป็นอีกระดับหนึ่งก็น่าจะเป็นฆ่าได้ดึงได้ด้วย น่าจะโหดผมว่าอย่างนั้นอ่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลคร่าวๆนะเวลาการเลือกเปิดแล้วก็การปั้นตัวละครบูตัน เปิดก็ควรจะดูสีพิเศษด้วยแหละนะถ้าใครที่แบบว่ามองว่าเอ้ยตัวละครเนี่ยเราไม่ได้แบบว่ากะว่าจะเอามาเล่นเมนหลักอย่างเดียวเรากะว่าจะไปซับด้วยอย่างคุซันอย่างเงี้ย ผมเอามาเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำบูตันนะผมบอกเลย ไม่ทำเวลร้อยด้วย อันนี้คนเก่าเขาวิ่งมาแปดสิบเอ็ดอยู่แล้วนะผมไม่ได้ไปวิ่งต่อนะครับส่วนซาโบอย่างเงี้ยผมก็แค่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวที่ผมได้มาใหม่อย่างเงี้ยผมก็มันแค่เวลแปดสิบนะ ถามว่าทำไม เพราะไม่ใช่สีพิเศษครับ แค่นั้นเลย คือผมแนะนำว่าให้ดีใหม่ๆจะปั้นเนี่ยให้ทันกับ meta ผมว่า ถ้าสีพิเศษเนี่ย ผมว่าถึงไอดีฟูฟูนะ ตอนนี้ก็ยังปั้นไม่ได้เยอะครับผมสีพิเศษนะ อืม ถ้าเป็นวานเนี่ยอาจจะสุดได้อยู่ สีพิเศษเพราะมันเขาใช้เงินได้ไงแต่เราเป็นสายฟรีผมมองว่าถ้าจะเจียดทรัพยากรไม่ใช่สายฟรีดิสายเติมน้อยดีกว่าถ้าเราจะเจียดทรัพยากรมาลงกับสีพิเศษเนี่ยมันจะคุ้มค่าที่สุดนะแต่ว่าการที่ เราไปเอาไปลงกับตัว อย่างนี้นะครับปูตันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ถามว่าถ้าคุณโดน อี เอ็กซ์ ใหม่อ่ะ มาตบอย่างเงี้ย แล้วคุณเล่นไม่ได้เงี้ยมันลงไปซับไม่ได้นะ อย่างแรกเลยซาโบไปซับไม่ได้ครับผม แล้วก็คุซัน ก็ซับไม่ได้ครับ ถ้าคุณทำเวลร้อยอย่างเงี้ย สมมุตินะ คุณทำเวลร้อยไป ที่ผมหมายถึงที่ซับไม่ได้ในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นสีพิเศษเนี่ย ตัวละครฟรีมันเยอะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวละครฟรีเยอะ ตัวละครที่เป็นสามสองดาวเยอะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูง่ายๆนะเนาะ คนเห็นไหม แบ็กมาเรีย ซับดีกว่าไหม ทำบูสตันได้ไหม ได้ อ่ะ อันนี้ก็ตัวฟรีครับผม ทำถามว่าทำบูสตันได้ไหม ได้ ซับดีกว่าไหม ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ สมมติชอปเปอร์ อ่ะ ฟรีไหม ฟรี ทำบูสตันได้ไหม ได้ ดีกว่าไหม ดีกว่า อ่ะ เพราะงั้นเนี่ย ไอ้พวกตัวละครตัวฟรีอ่ะ มันเยอะกว่า แล้วคุณดูสีดำอ่ะ ตอนนี้มีมากี่ตัว มีอามีโคล่า มี อ่า ไอตัวสายโล่ โลกใหม่ เอ้ย ไม่ใช่สายโล่แกนไลน์กับเอโล่ ไอ ไออะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะ เนี่ย มีแค่สามตัวเองนะ แต่ว่าสำหรับสีเขียวสีอื่นๆเนี่ย มันมีโคตรจะหลายตัวเลยครับ ผมใช้คำว่าโคตรโคตรอ่ะ ถ้าเอาแค่ซับอ่ะ คือ ไม่ต้องไปมอง อี เอ็กซ์ เลย เอาแค่ตัวฟรีอ่ะ ก็คือจบแล้ว ตัวสีอื่นๆนะ เพราะงั้นในตัวละครพวกนั้นผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ทำบูสตันแล้วสีปกติ ตัวละครมันน้อย มากๆนะครับ ตัวฟรีเนี่ยนับหัวได้เลยนะ ดูจากตู้สิบก็ได้ครับผม ตู้สิบเนี่ย ยังไม่มีเลยมั้ง ตัวสีพิเศษเนี่ย แต่ว่าสิบใหม่เนี่ยน่าจะมีละ อย่างตู้สิบอันนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีแล้วเห็นไหม ตัวใหม่อย่างเงี้ยจะมีแอตลาสจะมีพวกตัวฟรีเนาะ แต่ตัวฟรีอ่ะ สีดำมันก็มีแค่สามตัวนะครับ ก็ลองตัดสินใจเอาดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนาะ ก็ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำบูสตันไหม จะทำตัวอะไรดี จะเปิดตัวไหน ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน เพราะว่าตัวละครยังไงมันก็มีตกเมตาอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีตัวไหนที่จะยืนยาวเมตาไปจนจนเกมปิดได้หรอกนะครับ มันก็แบบว่า เมื่อก่อนน่ะ ผมเคยคิดนะ ว่าแม่ใหญ่อะจะยืนเมตายาวจนเกมปิดนะ เพราะตัวมันโกงมากจริงๆนะ แต่สุดท้ายมันก็มีตัวมาแก้ มันก็มีตัวทำมาให้มันโหดกว่า มันอาจจะไม่ตกเมตา แต่มันก็มีตัวที่เก่งกว่ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวใหม่ๆมันก็ต้องใช้ลายกว่าตัวเก่าๆนะครับ มันก็เป็นปกตินะ สำหรับวัฏจักรถ้าตัวใหม่มันไม่เก่งกว่าตัวเก่าคนเขาก็ไม่เปิดกันนะนะ อาอาจจะเปิดเอามาเล่นไล่สักพักก็อาจจะแบบปล่อยยาว หรือไม่ก็ถ้าเป็นสายฟรีก็อาจจะไม่เปิด ถ้าเป็นสายเติมอาจจะเปิดมาเล่นขำๆแป๊บนึง นะครับ ก็ ถ้าไม่เก่งคนเขาก็ไม่เล่นกันนะนะ อืม ส่วนใหญ่ตัวละครใหม่ๆเขาก็ต้องคิดถึง meta แล้วแหละว่าตอนนี้ meta มีตัวอะไรบ้าง จะเอามาแทนตัวอะไร ไม่ใช่แทนหรอก มันเป็นแบบว่า จะทำให้คนมาเล่นเล่นตัวละครนี้ได้ยังไง เอามาต่อกรตัวไหนได้บ้าง ประมาณนี้ นะครับ เพราะงั้นผมเลยมองระยะยาวก็คือ สีพิเศษเป็นหลักครับผม ต้องต้องเป็นสีพิเศษก่อนเลย แล้วก็เป็นสีดำ เออ เนี่ย ถ้าผ่านสองอันนี้เสร็จปั๊บ ค่อยไปดูซับว่ามีโลกใหม่ไหม ก็เป็น อี เอ็กซ์ ไหม ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ ผมมองว่าสามอันนี้ก็โอเคละ ส่วนเป็นโลกใหม่เป็นของแถม สำหรับผมนะ ก็อย่างกราฟอย่างเงี้ย มันมีโลกใหม่ด้วย เป็น อี เอ็กซ์ ด้วย เป็นสีดำด้วย เป็นสีพิเศษด้วย ก็ จับบูตันคุ้มค่ามาก เป็นตัวละครที่ควรเปิด ใช้คำว่าต้องมีติด ไอ ดี เลยก็ได้ นะครับ ตัวละครแบบนี้นะ ยังไงถึงมันตก meta มันก็ยังเอาไปซับได้ นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะว่าอธิบายละเอียดยิบ นะครับ เวลาเลือกก็เลือกจากพื้นฐานอันนี้แล้วกันเนาะ ส่วนสีปกติผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำบูตตันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นโซออนหรือแกนไลน์นะครับ เพราะว่าอ่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นโซออนหรืออะไรก็ช่างนะครับ สีปกติ ไปทำตัวฟรีครับ ทำตัวฟรีบูตตัน อย่างอย่างผมเนี้ย ถ้าโซออนอย่างเงี้ยแม้รุจิผมก็ไม่ได้ทำนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็อาจจะไปวิ่งจนมันเวลร้อย ตอนนี้ผมไม่ครับ เนี่ย เนี่ยทำตัวอย่างเงี้ยนะครับ บูตัน ตอนนี้ผมก็เก็บได้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เศษแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าอีกนานไหมกว่าจะบูตตัน แต่ว่าว่าชอปเปอร์ก็จะทำบูตตันนะ ที่จริงเนี่ยก็คิดไว้คร่าวๆอยู่นะว่าจะทำประมาณไหนนะครับ สี่ตัว อืม ก็เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ผมคิดว่าผมจะทำโซออนไม่สนสีอะหกตัว เพื่อเอาไปใส่ ซับของ สีพิเศษ นะครับ ซับดำอะไรเงี้ย เนาะ แล้วก็ไอ้สี่ตัวที่เหลือก็จะเอามาเป็นพวก สีดำบูตัน เอามาแบกซับ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนทีละตัว ก็ไว้เล่นสองอัน เผื่อจะเล่นแบบขำๆ อันนึงเป็นซับล้วน ซับสีดำล้วน อันที่หนึ่งอีกอันนึงก็จะเป็น โซออนโลกใหม่ของสีดำประมาณนี้ ที่คิดไว้คร่าวๆ แต่อย่างที่ผมบอกว่าสีปกติควรจะไปทำตัวฟรีนะ แต่ว่าถ้าเป็นสีดำอย่างเงี้ย ทำตัวพิเศษได้ แล้วสีขาวอ่ะ ผมมองว่า มันก็ไม่คุ้มค่าเท่าสีดำ ถ้าเลือกได้ก็สีดำอะนะ สีขาวเงี้ย สองดาวก็มาแล้ว สามดาวก็มาแล้ว สี่ดาวก็แบบว่า เดี๋ยวมันก็มาเยอะอะนะ สำหรับตัวฟรีนะ ของสีขาวมันเยอะอะ สองดาวก็มีสามดาวก็ยังมีทุกคนคิดเอาแล้วกัน แต่ถามว่าทำคุ้มไหม ก็ทำคุ้มนะทำได้ แต่ถามว่าคุ้มค่าเท่าสีดำไหมก็บอกเลยว่าไม่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเหตุผลละเอียดยิบนะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ ก็ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ก็จะลองตอบให้ละกันนะครับ อืม โอเคด้วยสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครอบคลุมแล้วแหละนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ